โอเค สวัสดีอยู่กับช่องเมลอนนกเขาน้อยอีกแล้วนะครับผม ซึ่ง EP นี้จะเป็น EP ที่ 7 นะครับ ซึ่งคลิปอาจจะลงช้านิดหน่อยนะ เพราะช่วงนี้เปิดเทอมแล้วก็อาจไม่ค่อยมีเวลาอาจเท่าไหร่เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสร้าง ที่พักหมู่บ้าน เอ้ย ที่พักบ้านของชาวบ้านนะครับ ตามปกคลิปได้เลย นะครับ ซึ่งสำหรับใน EP 7 นี้ก็นั่นแหละครับ จะมาสร้างหมู่บ้าน ไม่สิ สร้างบ้านหมู่บ้าน โอเค นี่คือพื้นที่ที่ผมจะทำนะ คลิปก็อาจจะแหลกหน่อยนะครับ ผมค่อนข้างจะกระตุก ผมก็จะทำการถมที่กันเลยนะ ไปเลย ก็ทำการถมที่ให้เรียบร้อย ก็ต้องขออภัยในความแหลกด้วยนะครับ มันค่อนข้างที่โคตรจะกระตุกกันเลยนะครับผมนะ อาจจะ ไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมครับ เราจะไป ดูการถมที่กันเลยนะครับผม Let's go และซึ่งผมเนี่ยก็จะตัดไม้ไปด้วย เราจะตัดไม้ไปเลยนะครับ เพื่อทำการเคลียร์พื้นที่และหาวัตถุดิบไปในตัว เริ่มเลยครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทำการตัดไม้จนพอใจแล้วนะ สำหรับการเคลียร์ต้นไม้ต่างๆ ผมก็จะมาทำการถมดินกันต่อเลยนะ ให้มัน เป็นพื้นที่เรียบเลยนะ เริ่มเลยครับ มันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นพื้นที่2ชั้นแบบนี้นะ โอเค ตรงนี้ผมก็จะมาเตรียมวัตถุดิบ นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมาเอา รั้วนะครับ เป็นรั้วไม้ที่เราคาบ ที่ผมคาบไว้นะ ก็คาบไว้โคตรจะเยอะเลย ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่ ตัวนี้ก็ได้เจอแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาใช้สำหรับงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งรั้วไม้เนี่ยมันก็เยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็เลย กะเอาไว้ว่าจะมาใช้สร้าง ที่พักให้ชาวบ้านนะครับ เพิ่มความปลอดภัยไม่ให้ชาวบ้านโดนซอมบี้กัด แล้วก็มาถึงที่หน้างานกันแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มสร้างเป็นบ้านเลยนะครับ เริ่มเลยครับ Let's go ขั้นตอนตรงนี้ก็จะเป็นการวางรั้วของผมนะครับ ก็จะวาง เลยนะก็ จะวางไปเรื่อยๆนะครับ วางแบบเออๆนะครับผมก็จะตัดไปตอนที่ วางจนใกล้เสร็จหรือเสร็จแล้วเลยนะครับ ไปเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ ตรงนี้ผมก็จะเข้ามาปิด ผนังนะครับ เป็นฝาทำฝาผนังให้กับบ้านหลังสีส้มหลังนี้นะเป็นบ้านของชาวบ้าน โอเค ก็จะวางไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน โอเค ไปเลยอีกรอบนึง ไปไปไป ในส่วนตรงนี้ผมก็จะทำเป็นหลังคานะครับ ปิดหลังคาให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะตัดไปตอนที่ ปิดจนเสร็จเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ชักช้านิดนึงเพราะเครื่องกระตุกนะครับ โดยลักษณะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ติดกระจกเลยนะ ก็มาในเช้าวันใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการทำทาง แล้วก็กระจกเรียบร้อยแล้วนะ ติดกระจกแล้วก็จะเตรียมปูพื้น ตรงนี้ผมก็ทำการขุดปูพื้น ก็ผมก็ลืมอัดนะ พูดง่ายๆคือลืมอัดตอนที่ขุดแล้วก็ตอนที่ติดกระจก นะ ผมลืมอัดต้องขอโทษจริงด้วยต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่จริงๆนะ ตอนนี้ผมก็ขุดจนพื้นมันเป็นแบบนี้แล้วนะ จนมันโล่ง แล้วนะครับผม โอเค เราจะมาเริ่มกันต่อเลยนะ โดยผมเนี่ยจะไปตัดไม้นะครับ เอาไม้จาก ตรงนั้นนะครับมาปูพื้นตรงนี้นะ เพราะว่าไม่มีไม้สีส้มอีกเลย ผมก็จะเริ่มทำการตัดไม้เลยนะครับผม Let's go โอเคแล้วตรงนี้เราก็ได้ทำการกลับมาที่เดิมอีกแล้วนะครับ ผมก็จะมา craft ไม้นะครับ ในสำหรับการวางพื้นหรือปูพื้นไม้นะ เพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจว่าจะปูพื้นไม้ให้เรียบร้อย ตรงนี้มันเป็นตรงที่แบบยังไงอะเขาเรียกว่า ปิดไม่หมดนะ โอเค ผมก็จะเริ่มทำการ ปูพื้นไม้ให้เสร็จเรียบร้อยกันเลยนะ Let's go bro. พอทำเสร็จมันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นบ้านพักแบบนี้ ผมก็จะมาทำประตูนะ โอเค ประตูมันต้องใช้ประมาณ 6 บานนะ แต่เหมือนจะค้ามาแค่ 3 บาน แล้วอีก 3 บานค่อยมาคาบรอบ ไม่รู้ทำไมต้องทำหลายรอบด้วย โอเค เราไปคราฟประตูจน มันเสร็จแล้ว มันก็ได้ลักษณะคล้ายๆบ้านแบบนี้เลยเอาเคลียร์พื้นหญ้าหน่อย ลง ตรงนี้ผมก็จะคราฟสแลบนะครับ เพื่อความสวยงาม นี่นะครับ โอเค วางวางวาง เนี่ยโอ้นี่เกิน ทุบออกครับ มันเกินก็ทุบออก โอเคทำเสร็จก็จะมืดพอดีนะเย็นแล้วนะ นี่มันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ ถัดมาเช้าอีกวันนะผมก็ทำการ เอา เขาเรียกว่าประตูนะ ประตูรั้ว มาติดตั้งให้เรียบร้อย โอ้นี่ใครทำโอ้นี่ครับ ก็เอาท็อตมาวางเพิ่ม แสงสว่างให้กับพื้นที่หน่อยนะ เดี๋ยว monster จะเกิดนะครับ เพิ่มแสงสว่างหน่อยๆนะ แล้วก็นอกบ้านแล้วใช่ไหม ในบ้านด้วยก็ต้องเพิ่มนะครับ โอเค ก็ต้องขอไปด้วยนะครับที่มันแหลก แล้วก็ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องทำไมผมถึงลงคลิปช้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดเทอมแล้ว ผมเรียนนะมันไม่ค่อยมีเวลานะครูสั่งการบ้านเยอะไม่ค่อยมีเวลามากนะ ก็เลยต้อง ทำการบ้าน ก็เลยตัดสินใจว่ามาทำวันเสาร์นี่แหละ โอเค ไม่พูดมาครับขั้นตอนต่อมานะ ผมก็จะทำการ จับชาวบ้านนะ จะจับชาวบ้านเข้ามาอยู่ นะครับ ผมก็จะเริ่มปฏิบัติการกันเลย ซึ่งตรงนี้มันก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะในการจับพวกเขาเหล่านี้นะ โอเค ผมก็จะ ตัดไปต่อเลยนะ เพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะ โอเค เริ่ม ตรงนี้ผมก็จะทำการทุบเรือออกแล้วนะ ชาวบ้านคู่แรก ตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านพักพิงหลังใหม่ของผมแล้วนะครับ ก็จริงๆเนี่ยมันจับโคตรจะยากเลยนะครับ เชือกขาดไปหลายรอบ ตรงนี้ผมก็จะมาขุดเตียงเพื่อจะเอาเตียงไปไว้ในบ้านพักพิง ก็จะเริ่มขุดทั้งหมู่บ้านเลยนะ ไปเริ่มเลยภารกิจนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทุบเตียงหมดทั้งหมู่บ้านแล้วนะ ผมก็จะเอาเตียงเนี่ยมาวางไว้ที่บ้านพักพิงของพวกเราเองนะ บ้านพักพิงชาวบ้านของเรานะครับ ผมก็จะวาง วาง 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 วางไปเลยนะครับ วางไปเลย นอนเลยกัน โอเค ก็นอนนะครับ ก็ทำการวางต่อ เดี๋ยวก็หมดแล้วครับ หมดแล้ว ก็สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ EP ที่ 7 ผมอาจจะได้ขนย้ายชาวบ้านเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ อีกไม่นานนี่แหละ อาจจะลืมอัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม ก็ย้ายชาวบ้านเข้ามา สำหรับ EP ที่ 7 นะครับ การสร้างบ้านพักให้ชาวบ้าน ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ